วดห้าอันห้าหกสามว่างั้นล่ะ ซื้อรถเงินสดคักๆใจเฮมันคุยได้เลยเนาะบ่ได้อยากเว้าสู่ฟังอยู่
โอ้ ค่ะ บ่แพงเนาะ ซองละห้าร้อยหนึ่งจ้ะ
บ่ ส่ำนี้ล่ะครับ ส่ำนี้ครับ
บ่ได้ซองละหมื่นละแสนคือเขาเนาะ
ห้าร้อยบ่มี
อืม
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
สามเนาะค่ะ ตรง ๆ
แม่นครับ
อื
เมื่อก่อนก็เก้าสี่งวดนี้มื้อวานนี่มื้อวานนี่ทุ่มหนึ่งผมอั่นเอานางรำไปรำถวายเพิ่นเมื่อวาน
ม อืม รำอยู่ อั่น ไสค่ะ
เอออยู่ไอ้สวนน่ะขอนแก่นน่ะครับ
โอ้
ที่ปู่ไปปู่นาคสี่พระองค์นี่
อ๋อ เป็นสวนพญานาคของเซียนขอนแก่นบ่จ้า
แม่นของของของเจ้าของเพิ่นครับของอั่นของเสี่ยใหญ่เพิ่น
อืม
อืม
เป็นจั่งใด
มันเฮ็ดให้คนท่องเที่ยวไหมครับ
ไปบนได้บ่จ้า
อ้อแม่นผมไปเฮ็ดนี่สามงวดงวดนี้งวดที่สี่น่ะ
ค่ะ
อืมกับเลขผมเฮ็ดนำผมก็เลยเอ่อเขาก็เลขคำนวณเจ้าของก็เลยจัดเลย
ค่ะ บัดนี้คือจั่งเห็น อั่น มีเลขซองบ่จ้า
อ่าเลขซองก็เลขซองก็สิผมเฮ็ดพอดีอั่นอั่นเขาเจ้าว่าอยากได้ส่งไปทางเชียงรายเชียงใหม่ครับ
จ้า
อืมเขาเจ้าอยากได้เขาเจ้าว่าเฮ็ดเลขซองนั้นเป็นหยังอาจารย์นั่นก็เลยผมเลยเฮ็ด
จ้า
อืม
บัดนี้ซองหนึ่งนี่เท่าใดจ้า
อ๋อเขาเจ้าไปปล่อยซองละห้าร้อยครับ
อืม
อืมส่ำนั้นล่ะ
โอ้ อั่น อาจารย์เฮ็ดให้ลูกศิษย์ลูกหาไปจั่งซี้บ่ค่ะ
แม่นครับเพิ่นเฮ็ดผมก็เลยเพิ่นมาขอผมก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นไป
ค่ะ ส่งเป็น
เพิ่นเอาไปปล่อยของเพิ่นเองครับแต่แล้วแต่นั้นแล้วแต่เพิ่นเด้
จ้า
ครับแล้วแต่เพิ่นสิแล้วแต่เพิ่นสิปล่อยได้นะ
อืม แต่ว่าเข้าทุกงวด
อืม
เข้า เข้า มีหลุดแหน่บ่จ้าอาจารย์
อ้าวแต่เฮ็ดมานี่บ่ทันได้หลุดจักงวดอยู่เดะครับ
โอ้
อืม
งวดที่แล้ว
เพราะว่าเลขมันมีอยู่สามคู่ในหั้น
จ้า
อืมเลขซองมีอยู่สามคู่
มีอยู่สามหาง เลขซอง แล้วบัดนี้เลข อั่น
แม่น
เลขมันสิเป็นเลขซองกับเลขคำนวณบ่จ้า
แม่นครับ
อืมอยู่
เลขคำนวณ
อยู่ขอนแก่นอยู่แถวใดน้อค่ะเนี่ย
เลขคำนวณก็ ก็เรียกผมมานั่งอยู่ในเมืองนะ
อื
แต่ว่าสวนที่ผมไปเอานั่นอยู่อยู่ทางพุทธมณฑลอีสานขอนแก่น
ม ค่ะ
อืมผมไปเอาอยู่หั้นครับ
ไป ไปบวงสรวงเอานำบ่จ้า
ไปไปบวงสรวงไว้แล้วเมื่อวานไปไปรำเอานางรำไปถวายเพิ่นแล้วงวดสิมานี่ก็เอากลองยาวไปให้เพิ่น
อืม อืม เป็นพญานาคบ่จ้า
แม่นสี่พระองค์พู้นล่ะครับ
โอ
องค์ที่ห้าห้าเศียรอยู่กับหลวงปู่เดี๋ยวส่งรูปภาพให้เบิ่งดอกครับ
้ ค่ะ ไปบนเที่ยใดคือได้
งามตั่วงามงาม นะครับ
ค่ะ เห็นอยู่
งามตัวอยากให้มาอยู่อยากให้เบิกทรัพย์มาอยู่แต่ว่ามันอยู่บ่ไกลมันต้องอยู่ไกลเนาะ
<chuckles> ของเซียนเองบ่ค่ะหรือจั่งใด
ของเงินของเงินพี่น้องของของลุงเพิ่น
อื
เพิ่นก็ได้อันนี้ล่ะเพิ่นก็ได้นี่ล่ะเพิ่นเลยเฮ็ดขึ้นมันเป็นสวนนั่นส่วนส่วนบุคคลเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้คนท่องเที่ยวนำเฮ็ดคาเฟนำ
ม อืม จั่งซี้เราไปถ่ายทำได้เนาะ
อืม ได้ครับได้
ค่ะค่ะ
นางรำนางหยังมาได้หมด
เดี๋ยวคันไปทางนั้นสิโทรหา
แต่ว่าผมเอา เอานางรำไปได้ครับลองมาเบิ่งเด้อเดี๋ยวผมสิส่งอันอันรูปที่มันงามๆให้เบิ่งอีกดอก
ค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะเซียนสำหรับตัวเลขแนวทางนี่มีตัวใดแน่ค่ะ
อืม ครับ อ๋อเอาเลยเนาะ
จ้ะ
จับคู่โลดผมว่าบ่ค่อยมีอันนั้นนี่ผมจับคู่โลดเนาะ
จ้ะ
ผมสิมักจับคู่มันค่อยง่ายมีอันศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
เก้าห้า
เก้าห้า
แปดห้า
แปดห้า
อันนี้แหละ
อันนี้บัดนี้เลขที่อยู่ในซองเด้ค่ะ
นั่นล่ะครับเลขอยู่ในซอง้
โอ จะมีสามหางเท่านี้
แม่นที่ผมให้เป็นเลขอยู่ในซองนะครับ
สามตัวบ่มีบ่จ้า
สามตัวมีมีสองคู่
จ้ะ
เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้า
ครับ
ค่ะ
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด ค่ะ
ครับเท่านี้แหละครับ
อืม
อันนี้นี่คือเก้าศูนย์ห้า
เน้นคือเก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์เจ็ดนี่ตัวรองเลขวิ่งเลขแล่นกับไปแล่นแล้วเก้ากับศูนย์ครับ
วิ่งเก้ากับศูนย์ เคยหลุดบ่จ้าวิ่ง
บ่ครับบนนี่ศูนย์วิ่งศูนย์บนล่างวิ่งเก้า
อืม บนศูนย์ล่างเก้า แต่ว่าอั่นไปบนล่างได้คือกันเนาะ
แม่นได้คือกันครับแต่ว่าผมมันแต่ว่าผมเฮ็ดไว้มันขึ้นหลักร้อยมันก็จะมีเก้านะ
อืม บัดนี้อั่นเพื่อ
ครับ
เอฟ ซี ขอเบอร์โทรเซียนอั่นส่งเบอร์โทรเข้ามาใน LINE ให้นำแหน่เด้อค่ะ
ครับผมได้ครับ
ค่ะ คือยังไม่เคยหลุดเนาะค่ะ โอ้
ครับ
บ่แม่น
อ่างวดที่แล้วเริ่มงวดที่แล้วส่งไปได้บ่บุนี่
อั่นส่งมาบ่ได้ซื้อค่ะ แต่ว่าเว้าลงช่องให้อยู่
เออ อ๋อครับครับผมได้รถคันหนึ่งมา
เว้าอั่น โอ้ จนได้รถคันหนึ่งเลยบ่จ้า
แม่นเดี๋ยวส่งรูปให้เบิ่งรถ Camry คันหนึ่งพู้นล่ะ
Camry
แม่น
ป๊าดได้จักแสน
Toyota Camry ได้ล้านหนึ่งนะครับ
โอ
พอหลายมัน้คือสิคือหลายเนาะคือสิหมู่โพด
จ้าบ่ว่าแหล้วเนาะเลขมันสามคู่เนาะ
แต่ว่าผมเอานางรำไป ผมเอานางรำไปจั่งว่าผมเอานางรำไปถวายเพิ่นแล้วผมเลยบอกเพิ่นแล้วผมเอานางรำไปนำเมื่อวานนี้ยามแลงทุ่มหนึ่งผมว่าโอ้ทางช่องเขาบ่มาเนาะคิดในใจว่าผมบ่ได้โทรบอกไผ
ค่ะ ค่ะ
คือจะดีเนาะซั้นดอกเพราะว่าคนเต็มอยู่
อืม
คือจั่งคนรู้นี่แหม <laughs> คนมาเต็มอยู่
ได้รถคันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับเดี๋ยวส่งให้เบิ่งอ่ารถคันมะลิ
จ้ะโอ้ย ทางนี้มันอั้นติหกสาม มันดังแรง
แม่นว่าจั่งซั้นล่ะครับได้ยินว่าจั่งซั้นล่ะ
จ้ะ เลขดังก็เลยซื้อบ่ได้พอโต งวดนี้ก็ดังอีกทางนี้
โอ้ยงวดว่างหั้นผมแฮ่งลงซองผมอันนั้นให้ซองผมแฮ่งให้น้อย
อืม
ให้สองคู่หนึ่งหกสามแปดสามหนึ่ง
โอ้
อืมงวดก่อนพู้นนี่ผมให้ให้กันเป็นเก้าสี่หกหนึ่งอะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ผมนั่นให้หลายคู่ผมให้กันไว้ซื่อดอกคู่หนึ่ง
มันเป็นเลขซองเนาะจ้ะเนาะ
แม่นครับมันเป็นเลขซองเฮ็ดซองเลขซองครับ
อื
ไปนั่งไปหยังคือกันนี่แหละครับไปนั่งอยู่หน้าปู่เพิ่นน่ะ
ม ค่ะ
ไปนั่งแล้วก็มาคำนวณเบิ่งคำนวณเบิ่งแล้วก็นั่งเบิ่งไปนั่งดีๆคืออันนั้นอันนั้นเบิกทรัพย์นั่งล่ะแต่ว่าผมหั้นสิบ่มีอาการหลายผมไปนั่งเบิ่งปุ๊บเลขมันสิไหลลึดๆๆๆมาโลด
จ้ะ อืม ค่ะ
อืมนั่งเห็นเลขไหลมาเลยห้า ห้าแปดเลขล่างน่ะไหลลึดๆๆมาเลย
แต่ว่าตรงเลขฝันเบิกทรัพย์อยู่เดะ
อืม
มีตรงสามตัวแล้วก็สองตัว
ครับ
แต่ว่าสามตัวหั้นบ่ทันได้
อืม
อั่น ปล่อย ปล่อยแต่ อั่น ศูนย์ห้าแหม
โอ้ผมหนักต่อศูนย์ห้าผมหนักอยู่เดะงวด
แม่นบ่จ้า มันสิออกอีกอยู่บ่
มาคือเก่าครับโอ๊ยแต่สามสองยังมาแล้วมาอีกเห็นบ่ครับ
อืม แม่นบ่ หนูว่าศูนย์ห้าเพิ่งออกไปบ่โดนซั้นเดะ
อืมแม่น
เลยบ่มั่นใจ
โอ๊ยครับเห็นบ่ห้าหนึ่งเห็นบ่ห้าหนึ่งเห็นบ่
<laughs> บ่กล้าซื้อ ค่ะ
แต่ว่าข้างล่างผมก็มั่นใจแปดห้าข้างล่างนั่นน่ะ
แม่นบ่จ้า แปดห้าเสี่ยงไว้แล้วบ่ค่ะ
แม่นครับผม ซื้อแปดห้าเสี่ยงแล้ว
อื
เดี๋ยวนี้ล่ะผมนั่งเห็นน่ะ
ม มันเป็นจั่งใดอั่นแปดห้านี่
ผมไปนั่งนั่งหน้าปู่เพิ่นมันมันเป็นเราหลับนั่งหลับตาลงมันสิไหลลึกลัดลึกลัดแล่นไปวนมาแล่นไปวนมาอยู่ใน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 จิตเราในสมองเรานี่ล่ะมันแล่นที่แรกแล่นมาห้าวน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 มาห้าไหลมาอีกเป็นแปดเลยว่าเอ้าล่างแปดห้าตัวนี้ว่าจั่งซี้ห้าแปดแปดห้าตัวนี้ว่าแต่ว่าอืมแต่ว่าข้างบนนี่ผมบ่ได้นี่นั่งบ่เห็นดอกข้างบนแต่ว่าคำนวณเอามันเป็นเลขคำนวณหมดแต่ว่ามันมักมันสินั่งเห็นมักนั่งเห็นเป็นคู่ใดคู่หนึ่งจั่งซี้แหมครับ
อืม ค่ะ อืม
อืมคือจั่งงวดที่แล้วนี่ผมไปนั่งเบิ่งที่แรกงวดที่แล้วนี่ผมให้สามตัวนี่ผมให้แปดหกสามเนี่ยมานั่งไปก็บ่เห็นเดะนั่งไปนั่งมาเห็นนั่น เห็นเลขหกสามไหลสามวนวนวนสามตัวเนาะที่แรกนั่งสามวนวนสองตัววนไปวนมาหกร้อยร้อยมาอีกเอ้าหกสามตัวนี้ไหมใส่ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อืม โอ้ เป็นเลขงาม เราได้มาเราก็มาเสี่ยงอีก
อืม
เราสิรู้ว่าเลขตัวใดมามันสิลอย
แม่นครับ แม่นครับ
อืม
มานั่งผมไปนั่งกับทั้งสองเลยนั่งทั้งสองคนเบิ่งนั่งกับแฟนนั่งเบิ่ง
ค่ะ
นั่งใส่ชุดขาวใส่ผ้าขาวเนี่ยครับชุดขาวไปนั่ง
ค่ะ
นั่งแล้วมันสิไหลมาถ้าเพิ่นเพิ่นบ่ไหลก็แล้วไปของผมไหลส่วนมากของผมสิไหลกว่า
ถูกจนได้ซื้อรถคันหนึ่ง
ซื้อรถเงินสดคักๆใจเฮมันคุยได้เลยเนาะโอ้ยอยากเว้าสู่ฟังอยู่
โอ้
<laughs> ทั้ง
ค่ะ
ทั้งเว้าหลายมันสิคุยคือจั่งว่านั่นล่ะ
หนูก็เว้าลง อั่น แอปสีฟ้าอยู่ อั่น เบิกทรัพย์พารวยว่าเลขลับ แต่ว่าหั้นบ่ได้ซื้อ
ครับ
เออ เห็นเข้าหลายงวด มื้อนี้ล่ะมีโอกาสได้สัมภาษณ์เนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
ค่ะ สิมีโค้งสุดท้ายบ่คะนี่
บ่ครับแล้วเลยจดจิตติดเบิด้
โอ
เบิดเลย <laughs> บ่มีอีกแล้ว
ซองนี่ก็บ่แพงเนาะ ซองละห้าร้อยหนึ่งจ้ะ
บ่ ส่ำนี้แหละครับ ส่ำนี้ครับ
บ่ได้ซองละหมื่นละแสนคือเขาเนาะ
บ่บ่ครับซองละห้าร้อย
อื
บ่มีซองละพันละหมื่นละหยังคือเพิ่น
ม ค่ะ
ครับเขาเจ้าเอาไปลงเองล่ะจริงๆจริงๆแล้วผมบ่ได้คิดว่าสิเอาเฮ็ดซองหรอกแต่ว่าเพิ่นขอมาก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น
โอ้
ทางเชียงราย เอฟ ซีทางเชียงรายบางหั้นงวดสองงวดบางหั้นเพิ่นได้หลายเพิ่นเฉพาะเพิ่นนั่นปัจจัยผมมารำถวายนี่ผมทำฟรีเดะรำถวายคันเพิ่นให้มาเพิ่นให้ผมมาหมื่นหนึ่ง
จ้ะ อืม
อืมเพิ่นโอนมาให้หมื่นหนึ่งก็เลยเอาเฮ็ดถวาย
บัดนี้เคย
จ้างนางรำนางหยังมา
เคยถูกสามตัวบ่จ้า ตรงตรงนี่
เคยงวดว่างหั้นล่ะครับงวดห้าอันห้าหกสามว่างหั้นล่ะ
อื
กับงวดก่อนพู้นโดนเติบแล้วล่ะงวดพู้นก็ได้งวดพู้นก็โดนเติบแล้วล่ะที่มันออกให้หยังเนาะเคยได้อยู่ว่าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดอิหยังนี่ล่ะครับ
ม ค่ะ
สองงวดสองงวดนั่นล่ะมันสิมันเข้าสามตัวมา
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้มั่นใจว่าสิเข้าให้บ่
ค่ะ
มั่นใจอยู่ดอกงวดนี้เก้าศูนย์ห้าแต่ว่าสิสิได้บ่นั่นล่ะครับ
ค่ะ หนูก็ฝันเกี่ยวอยู่ห้าศูนย์ แต่ว่าหั้นย้านมันบ่มา
ครับ อืม
<laughs> ฝันแต่งวดที่แล้ว งวดนี้ก็ฝันอีกก็ยังว่า
ครับแม่นบ่ครับบ่ต้องไปว่าย้านมันมันบ่มาหรอกครับ
อือ จ้า
เทิงผมไปบอกเพิ่นผมบอกผมไปบอกปู่นำพร้อม
จ้า
ตัวเนี้ยสามตัวเนี่ยผมไปบอก
ตัวนี้เลยแม่นบ่ค่ะ ตัวเน้น
แม่นผมไปบอกเพิ่นตัวนี้เลย
โอ๊ยสิได้ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะจ้าเนาะ
เฮ้ยผมไปหาแล้วบ่มี
โอ๊ย อีหลีบ่จ้า
แม่นผมได้แต่รองมันมาผมได้แต่ตัวรองนี่ผมได้ตั้งแต่แปดศูนย์ห้ามานี่
โอ้
แปดศูนย์ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิกทรัพย์สิลองไปหาเบิ่งเอามื้อนี้ก็ขอบคุณเซียนเนาะค่ะเนาะ
อันห้า ครับ
หมานๆเด้อค่ะงวดนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับครับสาธุมันมานนะเออผมสิได้ไปเล่นนะทางอุดร
ขอบคุณค่ะ เอ้ยมาแน่ค่ะ <laughs> เออ
ผมสิไปหากินข้าวทางอุดร ผมสิไปหากินข้าวทางอุดรอยู่นี่อยู่แต่ในขอนแก่นหลาย
มามามาจ้า อันเบิกทรัพย์ก็เปิดลานพญานาคอยู่แต่กำลังสร้างดอกเพิ่นให้เลขแม่นแม่น
ครับ ผมเออผมอยากไปอยู่ผมอยากไปอยู่
อาจารย์นั่งได้มานั่งเอาแน่เด้อ
เออผมสิไป ผมสิไปโมทนาอันนี้โมทนานำอยู่ด้วยผมสิผมหาโอกาสก่อนผมสิไปอยู่
<laughs> จ้าสาธุ
ครับครับครับ
จ้าขอบคุณอาจารย์
อยู่อั่นอำเภอใดฮะ
หนองหาน